คู่ปิดท้ายวัน นี้ครับกับ
Fighter from the blue corner.
เด็ดมวยเดือดครับศึกแห่งศักดิ์ศรีไป
He's 35 years of age, 184 centimeters tall, with a record of 97 fights, 86 wins, and 2 draws.
ดูคู่นี้กันครับ76 กิโลกรัม
Representing Cambodia, please give it up for Samnang Prum.
ดาวดังจากกัมพูชาครับซัมนางพรุม วัย 35 ปีสูง 184 เซนติเมตร
นักมวยเก๋าประสบการณ์ครับจากประเทศกัมพูชาครับคนนี้สูงยาวเข่าดีอย่างที่เห็นนะครับ
โอ้โหตัวนี้อย่างกระตึกเลยครับใหญ่จริงๆครับซัมนางพรุม
ชกมาแล้วถึง 97 ไฟต์นี่คือซัมนางพรุม
จากฟาชาร์ตมวยไทยยิมครับ
และคู่ชกของเขาครับมุมแดงจาก101ประเทศไทยครับคนนี้อายุ 28 ปีครับสูง 180 เซนติเมตรชกไปแล้ว 70 ไฟต์ชนะ 48 และเสมอ 2 ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้ศรขาวศิษย์กำนันลือ from Thailand 28 years of age from 101 Thailand with 70 fights to his record. This is ศรขาวศิษย์กำนันลือ
จากเมืองเกินร้อยร้อยเอ็ดครับศรขาวศิษย์กำนันลือ หรือว่าศรขาวช5พยัคฆ์ครับคนเดียวกันก็ทีมเดียวกันด้วยครับ
การบนเวทีของคู่เอกนี้ครับขอเชิญคุณพงศักดิ์แปนละมา
พี่ตูครับพงศักดิ์แป้นละม่อม28 กับ 35นะครับ ต่างกัน4เส้นครับ ศรขาว180 ซัมนาง184มาถ้าไทยกับกัมพูชาเจอกันเมื่อไหร่ก็สนุกครับ ขอกอดซะหน่อยครับ มิตรภาพที่สวยงามครับบนสังเวียนเลือด
ศึกแห่งศักดิ์ศรีคู่นี้จะจบลงแบบไหนครับ ติดตามชมกันได้ครับเด็ดมวยโอ้ยดูท่าทางแก
<laughs> แขนขาแกยาวครับคุณมารุตดูแขนของซัมนางนะครับ โอ้นี่ได้ไปเล่นกีฬาว่ายน้ำนี่ได้เปรียบเลยครับดูแขนครับ ปล่อยมือมานี่เกือบถึงหัวเข่าครับ
แต่ศรขาวบอกเฉยๆครับ อ้าวโดนหมัดขวาครับต้องระวังครับ ตัวใหญ่นี้ต้องย่อลงมาให้เหลือเท่ากัน
โอ้โห หุ่นยังคนโบราณนะครับทางด้านของซัมนาง ครับแต่ว่าต้องบังแข้งขวาของศรขาวให้ดีครับ
ล้มลงมาตีได้ไหมอ้าวซัมนางพรุมชิงตีก่อนครับ น่าจะเป็นการดวลเข่ากันแล้วครับคู่นี้ เป็นมวยวงในดีด้วยกันทั้งคู่ ศึกแห่งศักดิ์ศรีครับคู่นี้ครับต้องมีคนแพ้และก็คนชนะครับแต่ว่าลงท้ายใครจะแพ้ใครจะชนะครับ แหมฟันศอกครับไม่โดน เกี่ยวมาตี แหมป้ายหน้าครับพยายามป้ายหน้าครับศรขาว โอ้โหเข้ามาเจอศอกครับ
โอ้ยเข้าทะเลทะล่าไม่ได้ครับซัมนาง ศรขาวนี่ดักบวกอยู่แล้วนะครับ ครับคนหนึ่งทางโค้งคนหนึ่งทางตรงนะครับเสียบเข้า ดูครับใครจะจุกใครจะเจ็บ โอ้ยแหลมแหลมครับศรขาว อ้าวฟันมาฟันไป ฟันไปฟันมาอ้าว เดี๋ยวได้เรื่องครับนู่นครับเสื้อแดงๆกำนันลือครับยืนโกงบิดแล้ว
โอ้ดูแลเสียวไส้จริงๆครับคู่นี้ ไม่รู้ใครจะแตกก่อนครับ ศอกคมทั้งคู่ ลากมาตี วงในครับโอ้โหสำนักพลุมก็สู้เลยครับทั้งในทั้งนอก โอ้วันนี้ขนกองเชียร์มาเพียบครับศรขาว ตีเนี่ยตีตามเสียงเชียร์เลยครับ แหมบิดอ้าวหาเหลี่ยม
กระทุ้งไปแบบชัวร์ๆครับศรขาว
ช่วงท้ายปลายยกครับ วางแข้งขวา โอ้โหแทงยัดไส้ครับ เปรี้ยหรือยังครับสำนางพลุม เริ่มจะรับประทานเข่าวงในไปเยอะเลยครับหมดยกแรกซะก่อน ดูภาพช้าครับ โอ้โหนี่ครับเข่านี่ลากมาจากด้านหลังเลยครับสำนางพลุม
ประเภทเข่าโค้งครับ ส่วนทางตรงดูครับลูกยัดไส้นี่ครับศรขาว ไม่ถึงนะครับ
เฉียวนิดเดียวครับแค่ปลายจมูกครับ
เชียร์กันสนุกครับบรรยากาศกองเชียร์ไทยกับกัมพูชา เป็นเกมการต่อสู้ ด้วยศาสตร์ศิลป์ศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับว่าต่อครับ เดินเร็วขึ้นแล้วครับศรขาว
โอ้โหแข้งขวาครับดักแข้งขวาเนื้อ แต่ว่าสำนางพลุมนี่ ดูครับ พยายามจะใช้หมัดนะครับ แต่ว่าศรขาวนี่ออกตลอด
ต้องไล่เลยครับศรขาวครับแม่อย่าถอยเยอะครับซำนาง เดินบ้างครับเดินเปิดเกมบ้างครับ ถ้าอยากชนะแม่ดูหันข้างออกข้าง กรรมการเตือนครับ
วงใน เริ่มจะมาแล้วครับวงในของศรขาว แต่ว่าจะตียุบหรือเปล่าครับเพราะว่าซัมนางพรุมนี่ใหญ่จริงๆครับ ไล่เข้าไปครับโอ้โหไต่ขวาอัดไป ดันมาติดเชือก ตี
บรรจงไปเรื่อยๆครับนี่ครับ
เริ่มเป่าปากแล้วครับซัมนางพรุม
กำนันลือบอกขวาขวาอย่างเดียว มาตามใบสั่งครับ
ขยับมาโอ้โหจะปักศอกครับไม่ได้ ดูความเก่าของศรขาวครับอานวมป้ายตี หาเหลี่ยมหามุมพลิกตีไปเรื่อยครับ โอ้โหท้องเปิดโล่งเหลือเกินครับ
เริ่มนิ่มแล้วครับเริ่มนิ่มแล้วครับลำตัวของซัมนาง
เริ่มมาเป็นขนมลืมกลืนเลยครับนิ่มๆครับลากไปไหนไปหมดแล้ว เดินหน้าเหมือนเดิมครับวางแข้งขวา เริ่มจะไม่คึกคักสู้ซ่าเหมือนต้นยกเลยครับซัมนางพรุม อยู่ในโหมดการป้องกันตัวแล้วแหละครับ ขยับไป ยังคงเปิดเกมบุกเหมือนเดิมนะครับศรขาว ทั้งแข้งทั้งเข่า โอ้โหเอาเริ่มมาบ้างแล้วครับเข่าซัมนางพรุม ก็มาตามเสียงเชียร์เลยครับ หมดยกที่สองใจเย็นๆครับใจเย็นๆใจเย็นๆไว้ว่ากันใหม่ยกหน้าครับ
ไม่เป็นไรครับขอโทษขอโพยกันแล้วครับคาบลูกคาบดอก
ไปดูภาพช้ากันเลยครับยกสอง โอ้โหนี่โดนนี่วิจะร่วงครับศอกลูกนี้ นี่ต่อยลำตัวนะครับ
แตะนวมกันครับไม่เป็นไรครับว่ากันต่อครับศักดิ์ศรีของลูกผู้ชาย
อ้าวโอ้ยเสียหลักล้มลงไปครับศรขาว ลุกขึ้นมาใหม่ ต้องระวังนะครับแรงต้นน้ำของซัมนางพรุม ใช้ความใหญ่เข้าบดนะครับโอ้โหศอกสะบัดศอกสับ หมัดขวามาอีก โอ้ใช้แรงเยอะครับซัมนางพรุมครับเริ่มจะหอบครับเริ่มจะมีอาการ ตีเบาๆครับเหน็บไปชายโครงทีหนึ่ง
เชียร์กันมันนะครับพี่น้องชาวกัมพูชา
แม่ล็อกได้แต่ว่ายังตีไม่เข้านะครับ สำนางพรุม แทงเข่าไปก็ยังโดนไม่เต็มยับขวาสวยครับแต่ว่าศรขาวครับตอนนี้ครับเดินติดเข้าไป พยายามชวนออกอาวุธชวนแลกอาวุธ แต่ก็มีศอกงัดมาเรื่อยๆครับสำนางพรุม
วางขวาเนี่ยนะวางแล้วรวบนะครับทางด้านศรขาวป้ายตียากครับ แขนขาแกยาวจริงครับสำนางพรุม
เหงื่อมาก็โดนสิครับแบบนี้ โอ้ยเข้าไปเจอเข่าครับต้องระวังนะครับศรขาว จังหวะขาดขาดเกินเกินนี่สำนางพรหมนี่ฉวยโอกาสได้ดีครับ โอ้โหจังหวะแข้งขวา ไต่อัดเข้าไป
ต่างคนต่างเร่งต่างคนต่างเชียร์แล้วครับ หมดไม่หมดครับทั้งคู่ ตัวใหญ่ๆนี่ดูจะช้าหน่อยแต่ว่าอาวุธมันแรงนะครับ
โอ้ระวังครับระวังครับ แม่ถ้าตกออกนอกเวทีนี่เหนื่อยเลยครับ พวกที่อยู่ข้างเวที หันมาเล่นงานลำตัวอีกหนึ่งชุดครับสำนางพรุม ก็ช่วงปลายยกครับก็ออกมาผ่อนกันแล้วครับ เขาก็แทงเบาๆตีเบาๆก็น่าจะเปรี้ยแล้วนะครับ
ใช้พลังงานเยอะนะครับมวยตัวใหญ่ๆ อีกนิดเดียวครับ ครับ สวมกอดขอโทษเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันครับนี่ครับ
หมดยกสุดท้ายครับ
รู้แพ้ รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยครับในจังหวะประสานแข้งกันครับ
นี่ครับโอ้โห 1-2 โดนไปน้ำกระจายเหมือนกันนะครับศรขาว แก่โดยศอกครับ แม่จะถีบสูงครับไปติดบริเวณไหปลาร้า ดูอีกจังหวะนึงครับ
The winner is หลังจากที่ชกกันครบ 3 ยกครับ เรามาดูว่าผู้ชนะจะเป็นใคร Ladies and gentlemen, and the winner is the Summer
ออกเสมอกันไปนะครับ ก็ต้องบอกว่าเหมาะสมด้วยประการทั้งปวงครับกับศึกแห่งศักดิ์ศรีในเด็ดมวยเดือดวันนี้ครับ